38ตัวแรงแล้วเนี่ย แก้ว ผ่านไหมผ่าน โอ้ โอ้ยลูกไม่ผ่านครับ วิกเตอร์สุดหล่อวิกเตอร์สุดหล่อ ซึบ โอ้ผ่านฮะทีมงานชลบุรี โอ้เขาสบายเลยหลง พี่หลงของแท้ เอาเสียโก้สู้เขาเสียโก้ ผ่านหรือเปล่า 2K เครื่อง320นาง12เหยียบแห้งๆนะเหยียบแห้งๆนะ เอาข้าจอรอบ่บาน โอ้วิกเตอร์หรือเปล่านี่ วิกเตอร์รอๆแล้วครับ ผ่าน โอ้ไหลยาวเลยครับรอบนี้FXZ 360โอ้ หล่อๆทั้งนั้นเลย เอาเดี๋ยวมาดูวิกเตอร์สุดหล่อฮะ คันโน้นน่ะนู่น วิกเตอร์สุดหล่อวิกเตอร์สุดหล่อ ซึบ โอ้ผ่านฮะทีมงานชลบุรี พี่หลงสายลั่นก็มาครับ ดูพี่หลงดูพี่หลง โอ้เขาสบายเลยหลง พี่หลงของแท้ ลูกผ่าน โอ้เสียงลั่นมาก โอ้เดี๋ยวมาดูซีรีส์ตัวแรงหน่อยครับ ซีรีส์ตัวแรง38ตัวแรงแล้วเนี่ย แก้ว ผ่านไหมผ่าน โอ้ โอ้ยลูกไม่ผ่านครับ ไหลออกเลย38ครับ38ลูกไหลออกครับ อ้าวไปครับผม เอาเสียโก้สู้เขาเสียโก้ ผ่านหรือเปล่า 2K เครื่อง320นาง12เหยียบแห้งๆนะเหยียบแห้งๆนะ เอาข้าจรอบ่บาน เหยียบแห้งๆนะ เหยียบแห้งๆนะห่วย <laughs> ครับเดี๋ยวมาดู อ๋อผ่าน อ้าวผ่านครับผม เดี๋ยวมาดูวิกเตอร์คันนี้หน่อยครับ ผ่านสบาย โอ้ น่าจะใส่มาบ่เต็มบ่เต็มไม่ดีตัวนี้อ้อยเบิด แก้ว อ้อยเบิดครับใส่มาบ่เต็ม อ้าวผ่านสบาย ครับไหลมาเรื่อยๆครับไหลมาเรื่อยๆโอ้รักปีกเง่าเหรอ ยังลากขี้ดินอยู่นะ โอ้โหมาเป็นสายเลยครับ เข้าสบายเลย รถสวนนี่เข้าง่ายแทบทุกคันนะครับ เพราะว่ารถสวนนี่เขาจะเอาปากกาใส่มาหลายนะครับ เอาปิดท้ายด้วยคันนี้ครับผม สัว โอ้ พอดีเลย แม่นมาก ผ่านครับรอบนี้ เดี๋ยวรอชมรอบต่อไป